ได้เลยนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ ห้าพัน คำสำหรับช่อง Focus on Bam เกี่ยวกับ Sudarshan Mkii และราคาของมันโดยเริ่มด้วยแนะนำช่องและไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนาใดๆ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและอาวุธลับสุดยอดจากทั่วโลกทั้งที่มีอยู่จริงและที่อยู่ระหว่างการพัฒนา หรือแม้แต่อาวุธในจินตนาการที่อาจจะกลายเป็นจริงในอนาคต และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นที่น่าสนใจและทรงพลังที่สุดที่อินเดียพัฒนาขึ้นมาอย่าง Sudarshan Mkii อาวุธที่เป็นพัฒนาการต่อเนื่องจากรุ่นก่อนหน้าและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างมาก พร้อมทั้งจะพาไปดูรายละเอียดแบบเต็มๆทั้งเรื่องการออกแบบเทคโนโลยีที่ใช้ประสิทธิภาพในการรบและราคาที่หลายคนอยากรู้กันอย่างละเอียด Sudarshan Mkii เป็นระเบิดนำวิถีที่พัฒนาโดยองค์การวิจัยและพัฒนากลาโหมของอินเดีย หรือ ดี อาร์ ดี โอ เพื่อใช้กับกองทัพอากาศอินเดีย โดยเป็นการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติมจากรุ่น Sudarshan Mki ที่ได้เริ่มต้นใช้งานเมื่อหลายปีก่อน ความพิเศษของ Sudarshan Mkii คือการใช้ระบบนำวิถีแบบ laser guided bomb ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายอย่างมหาศาล โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อรองรับภารกิจโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เช่นสะพานฐานทัพเส้นทางขนส่ง หรือโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของฝ่ายศัตรู สิ่งที่ทำให้ Sudarshan Mkii แตกต่างจาก เอ็ม เค ไอ อย่างชัดเจน คือระบบควบคุมการบินที่มีความทันสมัยยิ่งขึ้น ระบบการนำวิถีที่แม่นยำขึ้นและระยะยิงที่เพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่า หากในรุ่นแรกมีระยะประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตร ใน เอ็ม เค ไอ ไอ นี้สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลถึงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ได้เลยขึ้นอยู่กับระดับความสูงของเครื่องบินที่ปล่อย ทำให้ Sudarshan Mkii กลายเป็นอาวุธที่มีความสามารถในการทำลายเป้าหมายจากระยะปลอดภัย โดยที่นักบินไม่ต้องเข้าใกล้พื้นที่อันตรายมากเกินไป นอกจากนี้ตัวระเบิด Sudarshan Mkii ยังสามารถใช้ร่วมกับระเบิดขนาด หนึ่งพัน ปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งหมายความว่าสามารถบรรจุวัตถุระเบิดได้ในปริมาณมากพอจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงในพื้นที่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นอาคารยุทธศาสตร์หรือยานพาหนะขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกได้กับเครื่องบินขับไล่รุ่นต่างๆของอินเดียไม่ว่าจะเป็นจากัว สุ สามสิบ เอ็ม เค ไอ หรือแม้แต่มิราจ สองพัน ที่ยังคงประจำการในกองทัพอากาศอยู่ ในแง่ของเทคโนโลยี Sudarshan Mkii มีการติดตั้งระบบควบคุมด้วย จี พี เอส และ ไอ เอ็น เอส หรือ Inertial Navigation System ร่วมกับ Laser Designator ซึ่งทำให้สามารถจับเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน และยังสามารถเจาะเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ในบางกรณี ซึ่งทำให้ Sudarshan Mkii กลายเป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นและเหมาะสมกับสมรภูมิในยุคปัจจุบันที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงเร็ว ในด้านการใช้งานจริง Sudarshan MkII ได้มีการทดสอบหลายครั้งทั้งในทะเลทรายรัฐสถานและบริเวณใกล้ชายแดน เพื่อประเมินความแม่นยำและประสิทธิภาพในการนำวิถี ซึ่งผลการทดสอบทั้งหมดถือว่าน่าประทับใจ มีค่าความเบี่ยงเบนจากเป้าหมาย ซี อี พี ต่ำมากและสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำระดับต่ำกว่า สิบ เมตร ซึ่งในระดับการรบจริงแล้ว ถือว่าเป็นค่าที่ใช้ได้เลยสำหรับการทำลายเป้าหมายแบบเจาะจง จากข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ Sudarshan MkII ถือเป็นการพึ่งพาตนเองของอินเดียในการพัฒนาอาวุธนำวิถี ซึ่งเดิมทีเคยพึ่งพาอาวุธนำวิถีจากต่างชาติ เช่นปาเวของสหรัฐอเมริกาหรือ เค เอ บี ของรัสเซียการมีอาวุธที่พัฒนาด้วยตนเองทำให้ต้นทุนต่ำลงในระยะยาว และยังสามารถผลิตได้จำนวนมาก โดยไม่ต้องห่วงเรื่องข้อจำกัดจากต่างประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีข้อพิพาทชายแดนหรือสงครามแบบรวดเร็ว หากพูดถึงราคา Sudarshan MkII มีต้นทุนที่ต่ำกว่าระเบิดนำวิถีจากต่างประเทศอย่างเห็นได้ชัด โดยจากข้อมูลไม่เป็นทางการระบุว่า ราคาต่อหน่วยของ Sudarshan MkII อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า แสนรูปีอินเดีย หรือราวๆ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไทยต่อหน่วยขึ้นอยู่กับสัญญาและจำนวนการจัดซื้อ เมื่อเทียบกับระเบิดนำวิถีแบบปาเวที่มีราคาหลายแสนบาทถึงหลักล้าน ถือว่า Sudarshan MkII เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและมีศักยภาพในด้านการทหารของอินเดียอย่างแท้จริง นอกจากนี้การผลิต Sudarshan MkII ยังเป็นการร่วมมือระหว่าง ดี อาร์ ดี โอ กับบริษัทผลิตยุทโธปกรณ์ภายในประเทศอินเดีย ไม่ว่าจะเป็น Bharat Electronics Limited บี อี แอล หรือ Hindustan Aeronautics Limited เอช เอ แอล ซึ่งการร่วมมือเช่นนี้ช่วยเสริมความมั่นคงด้านอุตสาหกรรมภายในประเทศ เพิ่มการจ้างงานและสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยีให้กับคนในชาติ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ Sudarshan MkII ยังถูกออกแบบให้สามารถดัดแปลงเป็นรุ่นที่มีระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่สามารถควบคุมจากโดรนหรือเครื่องบินนำร่องระยะไกลได้ ซึ่งในอนาคตหากมีการพัฒนาเต็มรูปแบบ จะทำให้ Sudarshan MkII มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับรูปแบบการรบในอนาคตที่เน้นการโจมตีแบบเน้นเป้าหมายเฉพาะและใช้เครื่องบินไร้นักบินเข้าทำภารกิจเป็นหลัก จากมุมมองขององค์การทหาร Sudarshan MkII ถือว่าเป็นหมากตัวสำคัญที่ทำให้กองทัพอากาศอินเดียสามารถโจมตีเป้าหมายได้จากระยะไกลโดยมีความแม่นยำสูง สามารถใช้ในภารกิจหลากหลายตั้งแต่การสกัดกั้นเส้นทางขนส่ง การทำลายโรงเก็บอาวุธ หรือแม้แต่การสนับสนุนภาคพื้นดิน โดยใช้เครื่องบินเพียงลำเดียว ความสำเร็จของ Sudarshan MkII ยังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของอินเดียในการพัฒนาอาวุธด้วยตนเอง และการพัฒนาแบบต่อเนื่องที่ไม่หยุดนิ่ง การพัฒนา MkII ยังเป็นการปูทางไปสู่ MkIII หรือรุ่นต่อต่อไปที่อาจมีระยะยิงไกลกว่าเดิมหลายเท่า หรือมีระบบนำวิถีที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่น Dual Mode Seeker หรือ เอ ไอ Assisted Targeting ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในแนวโน้มที่เป็นไปได้ในอนาคต หากมองในมิติของความมั่นคงในภูมิภาค เอเชียใต้เป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียดระหว่างประเทศอยู่เสมอ การมีอาวุธแม่นยำเช่นนี้ถือเป็นเครื่องมือในการป้องปรามที่มีประสิทธิภาพ เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายแบบจำกัดพื้นที่โดยไม่ทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งเหมาะกับสงครามในยุคใหม่ที่เน้นการโจมตีแบบ Surgical Strike ในแง่ของภาพรวม Sudarshan MkII จึงไม่ใช่แค่ระเบิดนำวิถีธรรมดา แต่เป็นก้าวสำคัญของอินเดียในการเข้าสู่สนามของประเทศที่สามารถผลิตอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำสูงได้ด้วยตนเอง พร้อมทั้งเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การพัฒนาอาวุธโดยใช้ทรัพยากรภายในประเทศอย่างเต็มที่ และทั้งหมดนี้คือข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ Sudarshan MkII อาวุธระเบิดนำวิถีอากาศสู่พื้นแบบแม่นยำสูงที่กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับกองทัพอากาศอินเดีย หากเพื่อนๆสนใจในอาวุธหรือเทคโนโลยีการทหารจากประเทศอื่นๆ หรืออยากให้เรานำเสนออาวุธชนิดใดเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Focus on Bam เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นเกี่ยวกับอาวุธ เทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเพิ่มชื่อรุ่นภาษาไทย อินโฟกราฟิก หรือแบ่งสคริปต์เป็นตอนตอนก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะครับ